เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ก็ได้เวลาฟังอรรถฟังธรรม ฟังเนื้อความแห่งพระธรรม ฟังบทแห่งพระธรรม ลิ้มรสแห่งพระธรรม น้อมนำมาเป็นสัมมาปฏิบัติ ขัดเกลากายวาจาใจ ให้ดีงาม อันนี้เป็นธรรมะเป็นเสียงที่สงบ คำว่าเสียงเนี่ย คนสงบกับคนไม่สงบพูดเนี่ยมันก็ต่างกัน สัมผัสดูก็รู้ เสียงพูด เสียงกล่าว เสียงมีศีลมีธรรม เสียงมีเมตตากรุณา เสียงมีน้ำจิตน้ำใจมันต่างกัน มันเป็นเครื่อง จรรโลงจิตใจ ให้เรามีแรงพลัง และมีความสุข วันนี้เสียงของพระอาจารย์วันนี้ มอบไปถึงบรรดาศิษย์ทั้งหลาย ที่มาถวายแรง มอบไปถึงท่านผู้มีศรัทธาทั้งหลาย ที่ร่วมกันบริจาค ร่วมบุญ เทพื้นขัดมัน เรือนยอดมหาวิหารพุทธปรินิพพาน ร่วมบุญพระป่า สงกรานต์ ในปีนี้ เพื่อที่จะ สร้างมหาวิหารพุทธปรินิพพานให้สำเร็จ เสียงนี้มอบไปถึงท่านทั้งหลายเหล่านี้ โดยเฉพาะเสียงนี้มอบใกล้เข้าไปอีก เป็นเสียงสาธุไปยัง ความดีที่บรรดาศิษย์ทั้งหลายช่วยกันสร้างช่วยกันทำ ทำซะจน วันหนึ่งข้ามไปอีกวันหนึ่ง อโหรัตมตันดิตัง ทำทั้งวันทั้งคืน ตังเวพระเทกรัตโตติ จึงเป็นผู้เจริญ สันโตอาจิคเตมุนีติ พระมุนีเจ้า ยกย่องว่าเป็นผู้เจริญเป็นผู้สงบ นี่เสียงของพระอาจารย์วันนี้มอบไปถึง หัวใจของบรรดาศิษย์ทั้งหลายเหล่านี้ ที่ภาคเพียรพยายามช่วยกัน เทปูน ขัดมันเรือนยอด ให้เรือนยอดนั้นแข็งแรง ไม่รั่วซึม ให้เรือนยอดนั้นใช้ประโยชน์ได้เป็นอย่างดี มาจากแรงศรัทธาของบรรดา ท่านทั้งหลายผู้ใกล้ชิดติดกับวัด เรียกว่าคนวัดคนวา เรียกว่าศิษย์สายแข็ง ศิษย์ประจำศาสนา ของพระศาสดา นี่เสียงนี้มอบไปนี่ ให้ท่านเหล่านี้ ที่มีสิทธิ์และมีส่วนแห่งบุญอันนี้ บุญนี้ต้องมีสิทธิเข้าไปทำถึงได้ทำ บุญนี้ต้องมีส่วนในว่าโกฏฐาสะ เข้าไปแบ่งเข้าไป ร่วมถึงได้บุญได้แบ่งได้ส่วนได้ร่วม เรียกว่าได้สิทธิ์ได้ส่วน ถ้าไม่ได้สิทธิเข้าไปทำ ก็ไม่ได้ ก็ไม่ได้ส่วนแห่งบุญนั้นๆ อันนี้ได้ทั้งสิทธิ์ได้ทั้งส่วน สิทธิ์คือ สร้างคือทำเองเลย ส่วนคือได้มีส่วนร่วมส่วนบริจาคมากน้อย ในการบุญการกุศล นี่วันนี้คำว่าสาธุนี้ สาธุดังๆ เหมือนครั้งพุทธกาลมีพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ หรือทำสิ่งที่ดีทั้งอุบาสกอุบาสิกานั้นด้วย พระพุทธองค์ ก็จะสาธุ วันนี้พระอาจารย์สาธุกับบรรดาศิษย์ทั้งหลาย เสียงพระอาจารย์นี้มอบไป ให้ลูกศิษย์ลูกหาฟัง ว่าพระอาจารย์สาธุยินดีอนุโมทนา สาธุในน้ำจิตน้ำใจอันดีงาม ที่บรรดาศิษย์ทั้งหลาย ได้สรรสร้างคุณงามความดี อย่างลึกซึ้ง อย่างถึงอกถึงใจ ใช้เวลา3 วัน 8 9 10 สามารถทำงาน ในพื้นที่700 ตารางเมตรนี้สำเร็จ ไม่ใช่น้อยๆนะ700 กว่าตารางเมตรสำเร็จ ใช้ปูน ในการเทในการปั่น ในการขัดมัน ในการยกการหามขึ้นไปนั้น วันที่8 95 ลูก วันที่9 202 ลูก วันที่10เมื่อวานนี้255 ลูก บวกปูนกาวอีก12 ลูก ก็สรุปปูนที่เทไป คือ552ลูก และแยกมาเป็นปูนกาว12ลูก แล้วก็ใช้เวลาอยู่กับงานนี้ 8 9 10 เรียกว่าทั้งวันทั้งคืน ลูกศิษย์ลูกหาก็ได้ช่วยกันทำ จนสำเร็จผลสำเร็จประโยชน์ นี่น่ายกย่อง ที่สู้ เพื่อความสำเร็จ ถ้าพระอาจารย์ถามว่าเป็นอย่างไรบ้างเหนื่อยไหมไม่เป็นไรครับ จะต้องทำช่วยให้สำเร็จ ช่วยสร้างให้สำเร็จ อันนี้คือน้ำจิตน้ำใจ ที่ต้องบอกว่าสาธุและเสียงพระอาจารย์วันนี้ก็มอบไป ในหัวใจ ดวงงามเหล่านี้ ซึ่งเป็นผู้มีสิทธิ์และมีส่วน ในมหาวิหารพุทธปรินิพพาน ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยนะ เป็นทั้งผู้มีสิทธิ์ เพราะได้มาสร้างมาทำ ปฏิเสธไม่ได้ เป็นผู้มีส่วน บุญอันนี้ก็มีส่วนที่ได้แบ่งพูดแบ่งส่วน แห่งบุญอันนี้ ทั้งสิทธิ์ทั้งส่วนนี่ อันเป็นส่วนแห่งบุญ ที่เป็นทานนามัย บุญสำเร็จด้วยทาน ไวยาวัจจมัยบุญสำเร็จด้วยการเสียสละขวัญขวาย ปัตตานุโมทนามัยบุญสำเร็จด้วยการอนุโมทนา เป็นบุญอันน่า เลื่อมใสเป็นอย่างยิ่ง และไวยาวัจจมัยบุญสำเร็จด้วยความขวนขวาย สร้างทำไม่นิ่งดูดาย ซึ่งเป็นงานของครูของอาจารย์ก็รับภาระไปทำเสียจนสำเร็จ นี่เรียกว่าไวยาวัจจมัย สำเร็จทุกสัตว์ทุกส่วน อย่างน่าภาคภูมิใจนี่เสียงพระอาจารย์วันนี้ มอบไปถึงบรรดาศิษย์ทั้งหลาย บางท่านก็อายุ70ขึ้นไปแล้ว หิ้วปูนกัน ถังแล้วถังเล่า จนแขนนี่จะหลอยไปเลย แขนหลอยภาษาโคราช คือหิ้วเยอะ ยืนจนขาหลอยยืนก็นาน ปาดปูนจนแขนเมื่อยไปหมด ขัดมันนี่จนต้นแขนนี่ ปวดไปหมด ก็สู้อุตสาห์ทำจนสำเร็จผลสำเร็จประโยชน์ นี่ยามใดที่พวกลูกศิษย์ลูกหารวมตัวกัน ยามนั้นแหละ เป็นยามหาบุญมหากุศล นี่สงกรานต์ปีนี้ เขาสาดน้ำกันหรือไม่สาดน้ำกันก็ตามเถอะ แต่เราสาดปูนไปที่มหาวิหารพุทธปรินิพพานกัน ถึง552ลูก บวกปูนกาว12ลูก และนับเป็นถังที่ขึ้นไปเทนั้น อย่าว่าพันเลยเป็นหมื่น ยกขึ้นไป ช่วยกัน บางคนก็ร่างกายไม่แข็งแรงดี ยังป่วยอยู่เพิ่งหายป่วยหรือยังป่วยไม่สบายอยู่ ก็ยังกัดเคี้ยวกัดฟัน ทำเป็นอัศจรรย์ขึ้นมา อันนี้ไม่ใช่เพียงเฉพาะฝ่าย เทปูนขัดมันเท่านั้น ฝ่ายทาสีพ่นสี ฝ่ายงานปั้น ก็ขยันขันแข็งกัน ฝ่ายที่จะต้องโป๊ปูนโป๊เหล็ก ก็ขยันขันแข็งกัน ฝ่ายเจ็บฝ่ายปัดฝ่ายกวาด ก็นับด้วย ความขยันขันแข็งกันเข้าไปทั้งนั้น อันนี้เสียงพระอาจารย์นี่สาธุดังๆสาธุ ให้ได้เสียงนี้ เป็นเสียงวิเศษศักดิ์สิทธิ์ เป็นเสียงแห่งศีลแห่งธรรม ให้เป็นเสียงแห่งบุญแห่งกุศลที่ลูกศิษย์ลูกหานำ น้อมเข้าไป ว่าได้ทำถูกแล้ว ได้ทำดีแล้ว ได้ทำสิ่งที่สมควรแล้ว ได้ทำดีทำชอบ ประกอบไปด้วยประโยชน์แล้ว นี่ก็เป็นเสียงสาธุสรรเสริญ เจริญคุณ นี่แหละผู้ทำความดีแบบนี้ ควรได้รับสิ่งที่ดียิ่งไปกว่านี้อีก และก็ยิ่งยิ่งขึ้นไป นี่ถ้าพระพุทธเจ้า ยังอยู่พระองค์ก็จะทรงยกย่อง และก็สาธุ กับการกับงานวัดวาศาสนา กับถาวรวัตถุ กับศาสนธรรม และศาสนาวัตถุ คู่เคียงกันไปอย่างนี้ ศาสนาวัตถุคือ เราได้สรรสร้างสิ่งที่พิเศษวิเศษ ขึ้นในวัดในวาที่เรียกว่าวัดวาศาสนา ศาสนธรรม <coughs> คือได้ประพฤติปฏิบัติตาม พระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ ได้มีศรัทธาต่อพระตถาคตเจ้า ได้มีศีลมีธรรม ได้เป็นผู้มีศรัทธาต่อพระเจ้าพระสงฆ์ ได้ผู้มีความเห็นตรงต่อทำนองครองธรรม เป็นผู้มีศีลแล้วก็ยังมีศรัทธา เป็นผู้มีศรัทธาแล้วยังมีความเชื่อความเลื่อมใส มีความเลื่อมใสแล้วยังมีใจที่จะยังตนให้รู้เห็นธรรม ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป นี่แหละความสำเร็จวิเศษศักดิ์สิทธิ์ นี่ไม่ได้มาจากไหน มาจากการกระทำที่ถูกที่ควร ที่พระอาจารย์พาบรรดาลูกศิษย์ลูกหาทำด้วยความมั่นอกมั่นใจว่าที่พาทำนี้ ถูกแล้วดีแล้ว เหมาะแล้วควรแล้วในหมู่พวกเรา ที่จะได้สรรสร้างคุณงามความดีเหล่านี้ ให้เป็นความดีที่มั่นคงถาวร และเป็นความดีที่ประจักษ์ ในหมู่ผู้คนที่ได้ทราบข่าว ว่าคนกลุ่มนี้ เขาทำนี้สายแข็งศิษย์สายแข็งนี้ เขาทำแบบนี้ เขามีใจห้าวหาญ เบิกบานในศีลในธรรมด้วยการทำอย่างนี้ ผู้คนทั้งหลายก็จะได้ แซ่ซ้องสาธุ อนุโมทนากัน กว้างขึ้นไปอีกในการบุญการกุศลนั้นๆนี่แหละเสียงพระอาจารย์ที่เป็นว่าเสียงพูดธรรมะมาหลายปี เป็นเสียงที่กล่าวธรรมะมานาน วันนี้จึงเป็นเสียงมอบให้ บรรดาลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลาย ที่มาช่วยการทำงาน ให้สำเร็จผลสำเร็จประโยชน์เป็นอนากุลาจกัมมันตา เอตมังครมุตตมัง เป็นการงานที่ดี และเป็นการงานที่เป็นมงคล กับชีวิต กับจิตใจ เป็นการงานที่ปัดเป่าเสนียดจันไร และเป็นการงานที่ยังความสุข ให้แก่ผู้อื่น ที่ได้พบได้เห็น และเป็นการเสียสละจาคะกิเลส สละออกไปจากกายวาจาใจแห่งตนแห่งตน เพราะเป็นกาลทาน ที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน ซึ่งมีผลมีอานิสงส์ อันเป็นไปเพื่อความสงบ เป็นไปเพื่อดับทุกข์ และเป็นไปเพื่อพระนิพพาน ฟังให้ดีๆ เป็นการงานที่เป็นไปเพื่อความสงบ อันนี้เป็นข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองเป็นการงานเป็นไปเพื่อดับทุกข์ทั้งปวง ข้อที่สามเป็นการงานที่เป็นไปเพื่อพระนิพพาน นี่คือกาลทาน ที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน ดังภาษิต ที่พระพุทธองค์ทรงแสดงเอาไว้ เตตัสสะธัมมังเดเสนติสัพพะดุขาปนุดนัง อย่างโซธัมมมิทัญญายะ ปรินิพพานตยนาสโวติ เป็นไปเพื่อพระนิพพานสิ้นอาสวะกิเลส เป็นไปเพื่อดับทุกข์ นี่เราได้ ทำการงานนั้น และได้สรรสร้างคุณงามความดีเป็นกาลทาน ที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน และเป็นการงานที่ลงตัว ที่เราได้หลายได้รวมพล รวมกำลัง สัพพะกำลัง เป็นสามัคคี เป็นจิรังทิตตุสาสนัง เป็นการตั้งมั่นให้ยืนหยัด ในพระพุทธศาสนา ว่ามหาวิหารพุทธปรินิพพานที่วัดป่าภูผาสูง ได้อาศัยบรรดาศิษย์เหล่านี้ <coughs> ทั้งเด็กทั้ง หนุ่มสาวทั้งวัยกลางคน ทั้งวัยเป็นปัจฉิมวัยคือแก่แล้ว ช่วยกันขวนขวายคนละไม้คนละมือ ทั้งน้ำแรง ทั้งน้ำเหงื่อ ทั้งน้ำจิตน้ำใจ เป็นน้ำมนต์ น้ำทิพย์อันวิเศษ ช่วยกันสรรสร้างคุณงามความดี ให้เป็นสิริมงคล กับการสร้างมหาวิหารพุทธปรินิพพาน อันนี้เป็นเยี่ยมยอดจริงๆเป็นทัศนานุตริยะใครได้ยินได้ฟังได้เห็น ก็จะต้องสาธุปลื้มใจไปกับการบุญการกุศลแบบนี้ และการบุญการกุศลแบบนี้เป็นของเฉพาะตน ไม่ได้เกี่ยวกับผู้อื่นผู้ใด เพราะเป็นหัวใจของใครของมัน ที่มีศรัทธาแตกต่างกัน บางคนก็มีศรัทธาไม่ถึง ก็ไม่อาจทำได้ บางคนก็แรงไม่ถึงก็ไม่อาจมาได้ ศรัทธาถึงแรงถึง บุญถึง ก็จึงมาวัดจึงถึงพระศาสนา จึงถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในวันนี้เสียงพระอาจารย์นี้ มอบไปให้ท่านทั้งหลายได้นอนหลับฝันดีมีสุข มีโชคมีชัย มีความอบอุ่นในหัวใจ มีกำลังใจ ได้เป็นเสียงให้ท่านทั้งหลาย ที่บรรดาศิษย์มาถวายแรงถวายงาน ตั้งแต่วันที่ 8 9 10 เมษายน ในปีนี้ ปี 65 นี้ จะเป็นเสียงให้ท่านทั้งหลายได้ เป็น เสียงแห่งรสพระธรรม เป็นเสียงแห่งการน้อมนำให้ระลึกถึงนึกถึง อยู่ตลอดกาลตลอดไป นี่ผู้ท่านทั้งหลายได้ฟัง ที่เป็นการฟังที่เรียกว่าสาธุ กับผู้มาสร้าง มหาวิหารพุทธปรินิพพาน ในตอนเทปูนขัดมัน บนดาดฟ้าเรือนยอด มหาวิหารพุทธปรินิพพานสำเร็จ และทีมทาสี แต่งปูนด้านทิศตะวันตกสำเร็จ มีความสำเร็จ ก็ค่อยๆสำเร็จไปทีละอย่างทีละอัน และน้ำตกผาฟ้า เทพอาโปฝั่งทิศตะวันตกก็สำเร็จ ในความสำเร็จก็เป็นความ ชื่นใจกับผู้ได้สร้างได้ทำมากน้อย จะหาที่ไหนได้ที่ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ จากคนผู้เล็กน้อย มีเรี่ยวแรงก็เท่านี้มีทรัพย์ก็เท่านี้ รูปร่างหน้าตาก็อย่างนี้ แต่ได้ทำสิ่งที่มันเหนือตัวเองไปเป็นล้านล้านเท่า ทำสิ่งที่มันเหนือกว่าร่างกับชีวิตตัวเอง เป็นล้านล้านเท่า เป็นสิ่งที่ดี ชีวิตมันมีเท่านี้ สมบัติพระสถานก็มีเท่านี้เรี่ยวแรงสติปัญญาก็มีเท่านี้ แต่ได้ทำสิ่งที่ดีงาม มากกว่านี้ มากกว่าที่เป็นอยู่นี่เป็นล้านล้านเท่า บางคนก็มากมีอย่างนี้อย่างนี้ ทรัพย์สินอย่างนี้อย่างนี้หน้าตาอย่างนี้อย่างนี้ แต่ไม่ได้ทำความดีอย่างนี้เลย ก็เรียกว่าติดลบเป็นล้านล้านเท่า แต่เราทั้งหลายบวกเข้าไปไม่รู้กี่ล้านเท่า อันนี้แหละพวกเราได้สรรสร้างคุณงามความดี เพราะนั้นสาธุอนุโมทนา คำพูดเหล่านี้จะไปอยู่ในหัวใจของท่านทั้งหลาย และจะกลายเป็นความจริง ผูกติดกับชีวิตของท่านทั้งหลาย ให้ประสบแต่ความดีงาม ความสุขความเย็นกายสบายใจความสงบความดับทุกข์ นี่แหละเป็นประการอันสำคัญ ที่เราทั้งหลายได้สรรสร้างคุณงามความดีร่วมกัน จะเป็นสิ่งที่ดีที่งามตลอดกาลตลอดไป นี่พูด เป็นพิเศษ ในหมู่ผู้สรรสร้างคุณงามความดี กับพระอาจารย์กับวัดป่าภูผาสูง กับมหาวิหารพุทธปริพาน จะส่งตรงไปถึงลูกศิษย์ ผู้ ที่ เคารพ ครูบาอาจารย์และวัดวาศาสนา ซึ่งเป็นอจลศรัทธา ที่มีจิตใจมั่นคงไม่หวั่นไหว และน่าชื่นชม เป็นอย่างยิ่ง และเป็นความดีที่มากกว่ามาก เพราะทำเองก็ทำ ชักชวนผู้อื่นก็ทำ ทานทั้งกายวาจาใจก็ได้ทำ นี่มอบความดีนี้ไว้ ในพระพุทธศาสนา อย่างน่าอัศจรรย์ นี่ผู้ท่านทั้งหลายได้ฟังในวันนี้ อนุโมทนากับทุกๆคน ขอความสุขความเจริญ ความสวัสดิมงคล จงมีแก่ท่านทั้งหลายตลอดกาลตลอดไปเอาล่ะวันนี้อาตมาพระมหาธีรนาถ อคฺคธีโรพร้อมกับ ธรรมะจากภูผาสมควรเจเวลาแล้วล่ะจึงขอเจริญพรญาติโยมทั้งหลายในวันนี้แต่เพียงเท่านี้เจริญพร